ค่ะ
อีหน่อยน่ะที่มึงขาย
ตั๊กแตน ตั๊กแตนมาแล้ว
ใช่ไหม
ข้อยจะเอาตั๊กแตนไปขายพี่น้องมื้อนี้ นี่จะตั๊กแตนพี่น้อง
โอ้ย กูบ่ได้ซื้อ เพิ่นบ่ได้ซื้อ
อ้าว ตั๊กแตนแล้ว ตั๊กแตนขายดีขนาดพี่น้อง
แล้วบ่ได้ซื้อ
กิโล 200 200 พี่น้อง ตั๊กแตน ตั๊กแตน ตั๊กแตนอีหยังจะมาหลายแต่พี่น้อง นี่ ดิ้นรวยๆ อยู่ จะเอาตั๊กแตนไปขายพี่น้อง ตั๊กแตน ตั๊กแตน กิโล 200 พี่น้อง ตั๊กแตน หมานหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง มาซื้อตั๊กแตนนำข่อยค่ะมื้อนี้ ตั๊กแตนเยอะขนาดนี้ค่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
น่าอร่อยจังเลย